สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านอยู่กับช่อง FX2TRADE เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูเทรดจากพันสู่ล้านในตอนที่ 2 ว่าที่ผ่านมาผมมีวิธีการเทรดยังไง และไปดูผลประกอบการในเดือนที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันภายในคลิปเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอเกริ่นก่อนว่าคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แล้วก็เอาไว้เป็นแนวคิดในการเทรดสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ปัจจุบันยังไม่ได้เปิดสอนแล้วก็ไม่ได้มีกลุ่มเทรดนะครับ และที่สำคัญที่ผมออกมาเทรดให้ดูเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็เป็นการฝึกวินัยในการเทรดของผมด้วย แล้วก็เป็น commitment ว่าถ้าผมเทรดจากพอร์ต 1,000 เหรียญเนี่ยจะสามารถทำไปได้ถึงล้านหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาคอยดูกันครับ ที่ผมมาเทรดให้ดูนี้เป็นการโชว์หรือเปล่า ก็ต้องตอบว่าปัจจุบันนะผมไม่ได้เปิดสอน ผมไม่จำเป็นที่จะต้องเอาพอร์ตฟ้ามาแสดงนะครับ และการที่ผมมาเผยแพร่ความรู้ แต่ผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนส่วนหนึ่งสำหรับคนที่สนใจแล้วสามารถนำไปปรับปรุงใช้ในการเทรดหรือว่าแนวคิดต่างๆ เวลาที่เราเข้ามาเทรด Forex ใหม่ๆ เคยมีคำถามสงสัยไหมครับว่า คนที่เขาเทรดมานานเนี่ยเขาเทรดยังไง มีคนที่สามารถทำเงินจากตลาดนี้ได้จริงไหมทำไมเวลาเราเทรดถึงล้างพอร์ตทำไมเราถึงเทรดเสีย แล้วทำไมเราเทรดไม่ได้สักที มันเป็นที่ระบบหรือว่า mindset เราผิด แล้วเราทำยังไงถึงจะเทรดได้ดีขึ้น คือปกติเราจะเห็นคนที่โชว์พอร์ต แต่เราไม่รู้หรอกว่าเวลาที่เขาเทรดจริงๆมันเป็นยังไง ผลรวมทั้งพอร์ตเขาเป็นยังไง มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการตลาดนะครับสำหรับใครที่จะลงเรียนในคอร์สต่างๆ ก็ต้องดูทุนทรัพย์นะครับว่าเรามีแค่ไหน ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องทุน คุณก็ลงเรียนได้ แต่ถ้าคุณไม่มีทุน คุณก็ต้องอาศัยของฟรีทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทางเว็บต่างๆที่เขาสอน หรือจะมาดูในช่อง FX2TRADE ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเรียนรู้ฟรี เดี๋ยวเรามาดูสรุปใน 1 เดือนที่ผ่านมาว่าผลงานเป็นยังไงบ้าง โดยผมจะบันทึกสถิติไว้ที่ Myfxbook นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างสามารถเข้าไปชมได้ ผมเริ่มจากเงิน 1,000 เหรียญ ที่เห็นผมฝาก 2,000 แล้วก็ถอนออก 1,000 นี้ก็คือเป็นการลองนะครับ 2,000 ลบ 1,000 ก็จะเหลือ 1,000 ผมเริ่มเทรดประมาณช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ก็เดือนธันวาแล้ว ก็คือ 1 เดือนพอดี ผมทำกำไรไปได้ทั้งหมด 20% แต่ตอนนี้ผมรอดาวไปทั้งหมด 24% ตอนนี้พอร์ตผมมีมูลค่า 1,200 แต่ว่า Equity อยู่ 900 ก็คือตอนนี้พอร์ตผมยังติดลบอยู่ แล้วก็ยังมี position ที่ยังไม่ได้ปิดนะครับ จะเห็นจากกราฟตรงนี้ ผมบวกมา 20 ตรงนี้คือ position ที่ผมถืออยู่แล้วมันติดลบมา แล้วมันมากินทุนผมนะครับตรงนี้ เดี๋ยวก็ต้องมาคอยดูว่าผมจะสามารถแก้คืนไปได้หรือเปล่า หน้านี้ก็จะเป็น Profit ในเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ธันวา ธันวานี้ผมเทรดวันหนึ่งนะครับ ก็บวกมา 2%เดือนที่แล้วก็ 19% นะครับ แล้วก็มีไม้ที่ผมปิดติดลบไปเมื่อต้นเดือนธันวาคม ในหน้านี้จะแสดงถึงสถิติที่ผมทำได้นะครับ ยอดรวมตอนนี้อยู่ที่ 100 เทรด win rate ของผมจะอยู่ที่ 50% ที่เราเคยได้ยินมาก็คือ ถ้า win rate 50% คุณต้องเทรด RR 1 ต่อ 2 แต่ตอนนี้ Profit Factor ผมอยู่ที่ 1.5 ทำให้ระยะยาวพอร์ตผมก็ยังเป็นบวกได้นะครับ ไปดูการเก็บกำไรของผม ไม้หนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 11 เหรียญ เวลาที่ผมเสีย ผมจะเสียประมาณ 7.9 ถ้ามาดูตรง best trade เนี่ย ไม้หนึ่งผมจะเอาไม่เยอะนะครับ เพราะว่าสูงสุดผมได้แค่ 29 แต่ตอนที่ผมติดลบอ่ะ ผมลบสูงถึง 51 แต่ว่าเวลาที่ loss อ่ะ ผมตั้ง SL เยอะ แต่เวลา TP ผมไม่ได้เอาเยอะนะครับ ผมจะเน้นเก็บสั้นแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ แต่ถ้าผิดทางเมื่อไหร่ผมก็ออกเร็ว มันก็เลยกลายเป็นว่า profit factor ผมอยู่ที่ 1.5 ถ้าสมมติว่าในการเทรด 10 ครั้ง แล้วผมเสีย 5 ชนะอีก 5 เวลาที่ชนะ ผมได้ครั้งละ 1.5 มันก็กลายเป็นว่า ผมจะได้ 7.5 แต่เวลาผมเสีย ผมเสียแค่ 5 เมื่อบวกลบกันแล้วอ่ะ ผมก็ยังกำไร 2.5 มันก็เลยทำให้พอร์ตผมยังอยู่ได้นะครับ ในหน้าต่อมาก็จะเป็นประวัติในการเทรดแล้วก็เปิดปิดออเดอร์ของผมนะครับ ก็จะบอกว่าไม้ที่เทรดได้กำไรเท่าไหร่ เสียเท่าไหร่ ระยะเวลาการถือกี่วัน ก็สามารถเข้าไปดูได้ในลิงก์ Myfxbook นะครับ แต่ผมจะขอปิดในส่วนของ Open Trade เอาไว้ ก็คือออเดอร์ที่ผมกำลังถือแล้วก็ยังไม่ได้ปิด เพื่อไม่ให้เป็นการชี้นำจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าปิดแล้วก็สามารถเข้ามาดูได้ในหน้า History นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเทรด recap ในช่วงที่ผ่านมานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ระบบที่ผมใช้สามารถเข้าไปดูได้ในบทเรียนที่ 1 กับบทเรียนที่ 2 นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเส้น EMA 35 กับ 90 วัน Sto 533 จะเป็นค่า default ของโปรแกรม MT4 นะครับ RSI 14 วัน แล้วก็ ATR Day ใช้ในการ stop loss หรือว่าดูความผันผวนของราคาใน 1 วันนะครับ ว่ามันวิ่งไปได้กี่ pip ก็เริ่มจากคู่แรกก่อนก็คือ Euro Aus Time Frame 1 ชั่วโมง เหมือนเดิมครับ เทรนมันเป็นขาขึ้น พอย่อมาผมก็หาจังหวะ buy เสร็จแล้วตอนที่ราคามันวิ่งขึ้นไปอ่ะ มันเป็นแนวต้านตรงนี้ ผมไม่ได้ปิด แล้วราคามันไหลลงมา แต่ว่ายังไม่หลุดแนวรับตรงนี้ ผมก็ถือต่อ พอราคามันวิ่งขึ้นไปอ่ะ ผมก็ TP ก่อนที่ 101 pip เสร็จแล้วราคามันก็ไหลลงมา ถ้าเรามองจาก pattern จะอยู่ในบทเรียนที่ 2 นะครับ ก็คือราคาวิ่งลงมา ย่อ เด้ง ย่อ pattern จะมี 2 แบบ ก็คือแบบไปต่อกับแบบกลับตัว แต่ในรูปมันเป็น reversal pattern ก็คือราคาวิ่งขึ้นไปชน 3 ครั้งแล้วก็เด้งลงมา สามารถกลับไปย้อนดูได้ในบทที่ 2 นะครับ คู่ต่อมายูโรออส1ชั่วโมง ต่อจากเทรดเมื่อกี้นี้นะครับ pattern กลับตัวตรงนี้ แล้วก็เบรกลงมา ถ้าสาย breakout ก็สามารถเข้า sell ตรงจุดนี้ได้ ตอนที่ราคาย่อขึ้นไปอ่ะเทรนเป็นขาลงใช่ไหมครับเนี่ย ตรงเนี้ยคุณสามารถหาจังหวะเข้า sell ลงมาได้ แล้วก็เก็บกำไร จะเห็นแนวรับแนวต้านที่ราคาทำใช่ไหมครับ ราคาวิ่งลงมาเด้งตีแนวรับ ราคาวิ่งขึ้นไปเด้งลงมาตีแนวต้าน แต่จุดเนี่ยที่ราคามัน break pattern ลงมาเนี่ย สังเกตจุดนี้นะครับ เป็น false break แล้วราคาก็ทิ่มลงมา แต่ภาพที่ผมมองอ่ะก็คือยังมองขึ้นอยู่ ผมก็เลยเข้า buy ที่จุดนี้ แต่ราคามันก็ยังไหลลงมา ผมก็ยังมองว่าราคามันจะขึ้นไปชนที่แนวนี้ ผมก็เลยถือต่อ จนสุดท้ายราคามันวิ่งขึ้นมา ผมก็ TP ไป ก็บวกไปอีก 101 pip เท่ากับเทรดที่แล้วนะครับ พอราคาวิ่งขึ้นไปแล้วเด้งลงมา เราก็ตีแนวต้านไว้ จะเห็นแนวต้านเป็น2จุดใช่ไหมครับ แล้วราคามันก็ไหลลงมาที่แนวรับตรงนี้ จากแนวรับเดิม แต่เวลาผมเทรดอ่ะ ผมจะไม่บอกว่าเวลาราคาวิ่งลงมา ถ้าแนวรับอยู่มันจะเด้งขึ้น ถ้าแนวรับไม่อยู่ก็จะไปแนวรับถัดไป หรือว่าถ้ามันเด้งขึ้นมา ถ้าแนวต้านนี้เอาอยู่มันจะเด้งลงมา แล้วถ้าเด้งขึ้นไปมันก็จะมีอีกแนวต้านหนึ่ง เวลาผมวิเคราะห์ผมจะไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับ ผมจะดูว่าตอนเนี้ยเทรนมันเป็นยังไง ถ้าจังหวะเนี้ยคุณเข้าย่อ buy ใช่ไหมครับ พอถึงจุดแนวต้านคุณก็ TP ถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็ ถ้าคุณเข้าแล้ว SL ตรงนี้ พอราคาวิ่งขึ้นมา คุณก็เลื่อน SL มาบังหน้าไม้ แล้วก็ปล่อย run trend ไป คุณก็จะได้คำใหญ่ เวลาราคาวิ่งขึ้นมาชนคุณไม่รู้หรอกว่ามันจะเอาอยู่หรือเอาไม่อยู่ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือบริหารออเดอร์ที่คุณถืออยู่เนี่ยว่าจะทำยังไงกับมัน คู่ต่อมาครับยูโรฟรัง time frame 1ชั่วโมง ก็จะคล้ายๆกับรูปที่แล้วนะครับเทรนเนี่ยมันเป็นขึ้นลงมา แล้วผมคิดว่ามันปรับตัวจบแล้ว ผมก็ตีแนวต้านตรงนี้ไว้ ถ้าราคาวิ่งขึ้นไปผมก็จะ TP ใช่ไหมครับ มันจะมีจังหวะหนึ่งที่แท่งเทียนเบรกขึ้นมา ตรงเนี้ยเป็น bullish ซึ่งสามารถใช้เป็นสัญญาณเข้า buy ได้ แต่ราคามันยังปรับตัวไม่จบ จะเห็นว่าราคาวิ่งลงมา พักตัวตื้น แล้วก็วิ่งลงมาอย่างรุนแรง เป็น pattern ในบทเรียนที่ 2 นะครับ ไม้เนี่ยผมก็เลยเสียไป มาดู RSI เนี่ย มันไม่เกิด Divergence แต่สุดท้ายราคามันก็วิ่งขึ้นมา ซึ่งผมก็เสียไปก่อน ไม้แรก 58 pip หลังจากนั้นเทรนน่ะมันเป็นขาลง ผมก็หาจังหวะที่จะเข้า sell ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย แล้วก็ SL ไว้ตรงสวิงนี้ เสร็จแล้วราคามันก็แหย่มาปุ๊บ มันก็มากิน SL ผม แล้วก็ไหลลง สุดท้ายราคามันก็วิ่งขึ้นมาจนที่แนวต้านนี้ ก็เรียบร้อยสำหรับเทรดนี้ก็เสียติดไป 2 ไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมาครับ EU time frame 1 ชั่วโมง จากในรูปเรามาดูท่อนแรกกันนะครับ เทรนทำ pattern กลับตัวใช่ไหมครับ ในบทเรียนที่ 2 เบรกลงมา สามารถหาจังหวะเข้า sell ได้ หลังจากนั้นเทรนยังเป็นขาลงอยู่ เพราะว่าจุดสวิงอ่ะผมมองที่ตรงนี้ พอราคาเด้งขึ้นมา ผมก็คิดว่าถ้าลงมาผมน่าจะ TP ตรงนี้ได้ แต่ราคามันกระชากขึ้น ไม้นี้ผมก็เลยโดน SL ไปนะครับ คู่ต่อมา UCAD Pattern เนี่ยจะคล้ายๆกับรูปแบบในกราฟที่ผ่านมานะครับ ราคาวิ่งขึ้นมา ย่อ แล้วก็เด้งขึ้น หรือจะมองเป็นรูปแบบของ Elliott Wave ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเด้งขึ้นมา A B C หรืออาจจะเป็น 1 2 หรือ 3 ก็ได้ เราจะเห็นกราฟราคาตอนที่ปรับตัวลงมาเป็น 3 ขานะครับ ลง เด้ง ลง ราคาเกิด Divergence ด้วย ผมก็เข้า buy จังหวะแรกก่อน แล้วก็มอง TP ที่บริเวณนี้ พอราคา rebound กลับขึ้นมา ผมก็เก็บไม้แรกไปก่อน หลังจากนั้นน่ะเทรนมันเป็นขาขึ้น ผมก็หาจังหวะย่อ buy ตรงนี้ มาดูรอบ Sto นะครับ จบรอบพอดี พอราคากระชากขึ้นไป ผมก็ปิดก่อน แล้วก็เก็บไป 2 ไม้ หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้สนใจแล้วว่าราคามันจะไปยังไง คู่ต่อมาครับปอนด์ออส time frame 4 ชั่วโมง ถ้าเราขยายรูปใหญ่เราจะเห็นราคามันวิ่งขึ้นมาแล้วก็ปรับตัวนะครับ ตรงนี้เป็น A B C ตรงนี้เป็น false break แล้วราคาก็วิ่งขึ้นมา ผมก็หาจังหวะที่ราคามันย่อ แล้วก็เข้า buy แต่ตอนนี้ผม buy ราคามันไหลลงมาก่อน เพราะว่ายังปรับตัวไม่จบ พอราคาวิ่งขึ้นมา ตรงนี้ผมก็ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็เก็บกำไรไป จากนี้รูปเทรนก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ถ้าราคาย่อลงมาผมก็คงหาจังหวะ buy ขึ้นไปอีก คู่ต่อมาครับ AU time frame 4 ชั่วโมง ตรงนี้ราคาวิ่งขึ้นมาแล้วก็พักตัวนะครับ 2 ครั้ง จนแนวต้าน แล้วก็อยู่ในกรอบ ตรงเนี้ยความเสี่ยงมันต่ำ ผมก็เลยเข้า sell ที่จุดนี้ แล้วก็ SL ไว้ข้างบน เพราะถ้าลงมาผมจะได้เยอะ แล้วหลังจากนั้นราคามันก็ไหลลงมา ทีแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นรูปแบบของ double top แล้วก็หลุดมาตรงนี้ แล้วไม้เนี่ยผมตัดสินใจปิดไปก่อน แล้วหลังจากนั้นราคามันก็วิ่งขึ้นมาเบรกก็ยังดีนะครับ ไม้นี้ก็ TP ไป คู่ต่อมาครับปอนด์สวิสฟรัง time frame 4 ชั่วโมง ก็คู่นี้ในสัปดาห์ที่แล้วก็วิ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เทรนไปขาขึ้น แล้วก็เข้า buy ผมก็ TP ไปแล้วรอบหนึ่ง จังหวะที่ราคาย่อตัวลงมา ผมก็เข้า buy บีก็เก็บสั้นๆนะครับ ตรงนี้ ก็บวกไป หลังจากนั้นราคามันก็ sideway อยู่พักหนึ่งแล้วก็ break new high ไป ถ้าคนที่ไม่เก็บกำไรในช่วงนี้นะครับ คุณก็ SL ไว้ข้างล่างตรงนี้ พอราคาวิ่งขึ้นมา คุณก็เลื่อน SL มาบังไม้ไว้ แล้วก็ปล่อยให้มัน run ไปก็ได้ คุณจะเก็บสั้นก็ได้ หรือว่าจะ run trend ก็ได้ คู่ต่อมา GJ time frame 4 ชั่วโมงครับ เดิมทีเทรนเป็นขาขึ้นก่อน แล้วมันหลุดตรงเนี้ยมา แต่ที่ผมเข้า buy ก็คือแท่งเนี้ยครับ มันเกิดแท่ง bullish ผมก็คิดว่าราคามันจะ rebound ขึ้นไป หลังจากนั้นน่ะราคามันก็ไหลลงมา ผมก็เห็นว่าเทรนน่ะมันเริ่มจะเปลี่ยนแล้ว พอราคามัน rebound ขึ้นมา ผมก็รีบปิดหนีไป ซึ่งถ้าดูจังหวะเนี่ย เป็นจังหวะที่เราสามารถเด้ง sell ได้ แต่ว่าในเทรดเนี่ยผมไปถือคู่ปอนด์ออสอยู่นะครับ buy ในสไลด์ที่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้เข้า sell คู่ GJ แต่ตอนที่ผมไปเข้า buy คู่เนี่ย มันก็ไหลลงมาทั้ง 2 ตัวเลย แต่ผมก็ปิดกำไรคู่ปอนด์ออสได้นะครับ ตัวนี้ก็ลบไปนิดหน่อยนะครับ คู่ต่อมา UJ time frame 4 ชั่วโมงครับ ดูจังหวะที่ผมเข้านะครับ ตอนแรกผมเห็นมันลงมา 3 ขา เป็น A B C แล้วผมคิดว่าราคามันกำลังจะทำขึ้น 1 2 3 อย่างนี้ ผมก็เข้า buy ไปก่อน คู่นี้ผมจะ stop กว้างนะครับ น่าจะประมาณ 300 กว่า pip ก็ใช้ความเสี่ยงประมาณ 1-3% นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะราคามันก็ sideway ทั้งอาทิตย์เลย จนข่าว GDP ออก ก็ผลออกมาดี ช่วงนั้นน่าจะประมาณ 2-3 ทุ่ม เพราะผมเห็นราคามันวิ่งขึ้นมา ผมก็สบายละไม้นี้ นอนดีกว่า ตื่นเช้ามา โอ้โห เหมือนประมาณตอนตี 1จะมีท่านประธานเฟดออกมาแถลงการนะครับ ว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยลง ก็ราคาก็ทิ้งลงมา ถ้าเรามาลองนับ pip ดูจะเห็นว่าเป็น 1 2 3 4 5 ตรงนี้ แต่ตอนแรกราคามันหลุดลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้จะมี new low แต่ว่า wave 5ยังไม่จบเพราะมันไหลลงมาต่อ ไม้นี้ผมก็ปิดติดลบไปนะครับ แต่ไม้นี้ผมน่าจะแก้คืนมาได้นะครับ ซึ่งตอนที่ปิดคู่ UJ ไปอ่ะจะเห็นว่าพอร์ตผม มันเริ่มจะดอดาวแล้ว แล้วก็ยังมีตัวที่ผมติดอยู่ ถ้าผมปิดออเดอร์ที่ถืออยู่กราฟมันก็จะหักหัวลงมาช่องว่างตัวนี้ก็จะน้อยลง กับอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าผมสามารถปิดกำไรจากไม้ที่ถือ กราฟตรงนี้ก็จะหักหัวขึ้นมาชนกัน เดี๋ยวต้องมาคอยดูว่าผมจะสามารถแก้ดอดาวตรงนี้ได้หรือเปล่า ก็สำหรับเทรดจากพันสู่ล้านในตอนที่ 2 ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนนะครับสำหรับใครที่กำลังฝึกฝนอยู่ ก็พยายามเก็บประสบการณ์การเทรดไปเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งจะต้องเทรดได้ดี ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์แล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube เพื่อที่จะได้มีตอนใหม่ๆออกมาให้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ